สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พามาดูดิสเบรคหลังของ แอร็อค นะครับ แอร็อค น่าจะเป็นตัว ใหม่ๆนะ ตัวล่าสุดนี่แหละนะ น่าจะเป็น ประมาณนี้ อันนี้ผมถ่ายให้ดูดิสเบรคหลัง ชุดหลังนะ เป็นของX-Max นะ X-Max แล้วก็สายเป็นของ N-Max นะครับ นี่นะ ปั๊มนี่ลูกค้าถือมาเองนะครับ แล้วก็สายเป็นของผมเองนะ เป็นที่ร้านมันมีจำกัดนี่ไม่มีฝืดแน่นอนนะครับ ล้อลื่นแน่นอนนะครับ แบบนี้นะ เป็นงานเชื่อมนะครับ ก็ จะทำยากอยู่นิดนึงนะครับ ใช้เวลาเยอะอยู่นะ แต่เสร็จเรียบร้อยดีนะ สายก็จะเก็บมาประมาณนี้ นะถ้ายังไงถ้า ลูกค้าใส่ไปเนี่ยก็ไป เก็บงานเองนิดหน่อยได้นะครับผมนะ เนี่ยส่วนมา ปั๊มบนก็เป็นปั๊มของ NMAX นะ NMAX ซ้ายขวา อันนี้ตึงมากเลยนะ ตึงแบบต่อไม่ลงเลยนะ ตึงจริงๆ ที่เขาซ้ายขวาเลยนะ สีเดียวกันก้านสีดำ แอร็อค ตึงแบบไม่ลงเลยนะ แข็ง ปั๊มยามาฮ่าแบบนี้นะ แข็งทุกคันนะครับ แข็งทุกคัน เดี๋ยวพามาดูอีกรอบหนึ่ง เนี่ย นะ ไม่มีฝืดแน่นอน ใส่ spacer เล็กนะครับ กึงใส่ spacer เล็กแล้วก็ใส่จาน ให้ดูข้างประมาณนี้ มันค่ำแล้วนะ ได้เห็นมืดๆแบบนี้แหละ นี่ ไม่มีฝืดแน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะ นะใครสนใจก็ทักทายมาได้นะครับผมถ่ายให้ดูประมาณหนึ่งนะครับ เพราะว่า มันไม่น่าจะมีอะไรเยอะกว่านี้นะ เพราะมันจะเบียด หลายส่วนก็เบียดอยู่นะ จานก็จะเบียดอยู่สวิงอาร์มอยู่ ด้านในนิดหน่อยนะ แต่ว่าไม่ได้ถือว่าชนนะครับ โอเคประมาณนี้นะ ลูกค้าสามารถ ถืออุปกรณ์มาเองได้ทุกชิ้นนะครับ นะรถคันนี้นะครับผม